ครับมาดู 5 เหตุผลว่าทำไมการตลาดออนไลน์จึงเป็นสิ่งที่ควรโฟกัสมากที่สุดนะครับ ครูพี่ม็อก เล่าเท่าที่รู้นะฮะ ก็บอกว่าหากต้องการสร้างแบรนด์สร้างตัวตนอะไรคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ เราจะแสดงคุณค่าในสิ่งที่เราทำให้คนอื่นเห็นนะครับ จะแสดงตัวตนให้คนอื่นสนใจต้องทำอย่างไรบ้าง อันนี้คือคำถามยอดฮิตนะฮะ ผมก็จริงนะ หมอวิศวะหรือสาขาอาชีพอื่นจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เพราะเขาไม่ได้เรียนมาใช่ไหมครับ ครูพี่ม็อก นะครอกพี่โมนะฮะ <laughs> ทั้งเรียนมาและก็ทำมานะครับ เริ่มต้นจากศูนย์นั้นเป็นก้าวที่ยากมากสำหรับบางคนเสมอนะฮะ บางคนไปเรียนโน่นนั่นนี่นะฮะ สอนคนเรื่องแบรนด์ได้ทั้งโลกครับ แต่กับตัวเองเนี่ยกลับไม่มีแฟนพันธุ์แท้เลย พวก ว่ายน้ำบนบกนี่น่าเหนื่อยนะฮะ การเริ่มต้นก็คิดซะว่าเหมือนเราโดดน้ำลงสระนะครับ น้ำลึกแค่อกจะมองหาอุปกรณ์ชูชีพทำไมใช่ไหม แค่กล้าโดดลงไปครับสำลักบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะฮะ กลัวคิดมากทำไม เพราะมันไม่ได้ทำให้ตายสักหน่อยใช่ไหมครับ แต่เมื่อมีก้าวแรกแล้วก้าวต่อไปก็ตามมาโดยอัตโนมัตินะฮะ จะไปได้ไกลแค่ไหน มันก็อยู่ที่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน วิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเป็นที่รู้จักได้ครับ ก็คือการตลาดนะฮะ การตลาดนะครับและความไม่รู้ไม่ใส่ใจเรื่องการตลาดมันก็ยากครับ ยากที่จะสามารถที่จะชนะไปได้ตลอด วันนี้โอเคครับ แต่พรุ่งนี้ถ้าคุณไม่มีตัวตนศตวรรษที่ 21 เนี่ยก็ไม่น่าจะโอเคสำหรับคุณแล้วนะครับ เอาละครับบรรทัดต่อไปนี้อาจจะทำให้ชีวิตของคุณโอเคมากขึ้น 1. อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดเมื่อเราพยายามที่จะสร้างธุรกิจหรืออยากสร้างตัวตน ทำให้คนได้รู้จักเราชอบเราติดตามเราเชื่อเราเนี่ยแหละฮะยากสุดนะฮะ เพราะก่อนที่เราจะขายอะไรสักอย่างได้นั้นนะครับเพื่อนๆครับการสร้างแบรนด์คือการขายตัวเองให้คนอื่นซื้อนะฮะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือคนต้องรู้จักตัวเราหรือธุรกิจของเราก่อน ยุคนี้การตลาดออนไลน์เป็นคำตอบนะครับโซเชียลมีเดียที่คุณกำลังเอานิ้วทิ่มเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนอ่านอยู่ที่นะฮะนี่แหละครับคือคำตอบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram เว็บไซต์ Line YouTube Twitter และก็อีกหลายอย่างนะฮะอีกหลากหลายช่องทางนะครับที่คนทั้งโลกเข้าไปรวมกลุ่มกันอยู่ตามรสนิยมการเสพคนจะรู้จักเรามากขึ้นครับรู้จักแบรนด์ของเราธุรกิจของเรามากขึ้นได้นะฮะ ก็โดยการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับแบรนด์เรานะฮะตัวตนของเราให้เขาสนใจนะครับ ข้อที่2ครับคือเขาที่ว่านี่ก็คือกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายเมื่อพูดถึงกลุ่มเป้าหมายในโซเชียลมีเดียนี่แหละครับจะเป็นแหล่งฐานลูกค้าหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook แล้วก็อีกหลายช่องทางที่ว่านะฮะ ครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะฮะก็คือการเข้าถึงพวกเขาให้ได้มากที่สุด สร้างคุณค่าให้กับกลุ่มเป้าหมาย พยายามนำเสนอคอนเทนต์เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับพวกเขา เขาคือมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยความรู้สึก เขาไม่รู้สึกถ้ามันไม่เกี่ยวกับเขานะครับ ถ้าใจเขารู้สึกเนี่ยนะฮะเราก็นำเสนอเรื่องราวที่กลุ่มเป้าหมายสนใจและก็ได้ประโยชน์นะครับ ข้อที่3ครับหากอยากโชว์ว่าตัวเองมีดีอะไรเนี่ยนะฮะการตลาดออนไลน์คือทางที่ใช่นะฮะ หลังจากที่ส่งมอบคอนเทนต์เพื่อดึงดูดผู้ที่ติดตามแล้วนะครับ เราต้องแสดงสิ่งที่เราเป็นให้พวกเขาได้จดจำเรา การใช้ภาพกราฟิกในการเล่าสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ การโพสต์บทความ วิดีโอคอนเทนต์หรือการสร้างหนังสือ นะฮะ สร้างหลักสูตรสัมมนาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ไอเดียในการสร้างตัวตนครับมันคือการแชร์ที่ไม่ใช่แค่แชร์ในสิ่งที่เรามีนะฮะ แต่มันยังเป็นการแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราและตัวลูกค้าได้พัฒนา ซึ่งจะนำไปสู่การมีกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งในที่สุดครับก็จะกลายเป็นชุมชน หรืออาณาจักรของเรา ข้อที่4ครับภารกิจของเราคืออะไร คนที่ประสบความสำเร็จคนเหล่านั้นมีภารกิจที่ชัดเจนแจ่มแจ้งนะฮะ คนที่ชัดเจนแจ่มแจ้งเขาต้องการเป็นที่หนึ่งในสายงานของตัวเองครับคนที่ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเขาจะไม่ซ้อมต่อแตะหยอแยะแบบนักกีฬาระดับอนุบาลนะฮะ ครับครอกพี่มูเรียกสิ่งนี้ว่าความฝันกับสันดานมันต้องไปด้วยกันนะครับ <laughs> ข้อที่5ครับสุดท้ายการตลาดออนไลน์นี่แหละฮะที่จะสร้างฐานลูกค้าอย่างมั่นคงและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ถ้าพูดถึงลูกค้าแล้วอะไรที่มันจะตรึงใจเขาไว้กับแบรนด์กับเรามากที่สุดนะฮะ ความ active หรือความกระตือรือร้นตลอดเวลาคือคำตอบนะครับเพราะถ้าขาดมันไปนะเขาก็จะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาน้อยลง การสร้างคอนเทนต์เพื่อการตลาดเราจึงต้องทำให้มัน active อยู่เสมอนะครับสร้างมันให้มากนะสร้างมันให้ได้มากพอเท่าที่ควรจะเป็นในแต่ละวันนะครับ เพราะการสร้างรายได้นะการสร้างตัวตนการสร้างแรงผลักดันในการดำเนินธุรกิจของเราให้เติบโตขึ้นเป็นร้อยๆเท่านะฮะ เอาละครับแบรนด์โตแล้วจะไปนอนเกาสะดือที่ไหนก็ได้นะฮะใช่ไหม <laughs> เพราะจะมีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราตลอดนะครับเอาละครับจริงจังกับการสร้างแบรนด์นะครับโชคดีครับ ครับด้วยความรักและปรารถนาดีจาก zeeraShop ครับสวัสดีครับ